ว่าไงครับ ดำ อิ่มแล้วตี อันนี้อาหารมาให้เด็กๆครับ อิ่มแล้วกินข้าวเดี๋ยวอิ่มแล้วโอ้โหอิ่มไม่แท้ ฮ้อนแดดดิฮ้อนบ่ นั่งเศร้าแหบแหบแหบ สี่ตัวครับ ตัวดีใหญ่กว่าเพื่อนเขานะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มานี่เร็วเร็วเร็ว นอนเซย นอนเซยตีอิ่มแล้วนอนเซยไอ้นี่ มายังไหนกอดข้อยังนั่น มายังไหนกอดข้อนั่นดิ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ครับ ไอ้ดำดำทมิฬ ดำสองตัวลายเสืออีกตัวหนึ่งครับ ได้ ตัว สีน้ำตาล อายุเยอะกว่าเพื่อนนะครับสิบกว่าปีแล้วมั้ง เอาอาหารมาให้กินครับตอนเที่ยงเที่ยงครับตอนเที่ยง ตอนกลางวันครับ นี่ก็เป็นคอกเป็ดนะครับอยู่ข้างๆคอกเป็ด คอกเป็ด แง่แง่แง่นี่เพื่อว่าไดนะ หวงหวง อร่อยอร่อยอร่อยไหมหวงเสียเสียเสีย เสียมานี่ เสียมานี่เลย อย่าอยู่ด้วยกันกัดด้วยกันสัวหยอกด้วยกันไม่กัด ไอเสือไอเสือ เขากล้องมานี่ไหม เร็วเร็วเร็ว แน่ดำนี่ ดำ อันนี้ไปกินอีกแล้ว ปล่อยน้องๆเขากินก่อน มันจะตัวผู้หมดครับ ตัวผู้ทั้งนั้นครับนี่ จะพาไปชมคอกเป็ด เสียลง คอกเป็ดนะ แป๊บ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  ไปใส่เนาะเสียลง ไปวัดบ่มือนี่ ปีนี้แรงมากครับ มะละกอก็ดก ปีนี้โอ้ แรงมากเลย ไต้หวันปีนี้แรงมากครับ เด็กๆกินอิ่มแล้วไปไป ก็ห้องก็หอ เดี๋ยวห่วง นี่นี่ ดับยินฉลับ มากินวะน้ำเกี่ยงตับอาหาร ง่า เดี๋ยวแค่นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามากดมากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ